สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารญี่ปุ่น นิโมโนกันค่ะ ก็จะเป็นการตุ๋นผัก ในภาษาไทยนะคะ ก็ ผักที่เราใช้เนี่ยก็จะมีอันนี้เป็นรากบัวค่ะ แล้วก็แครอท เสร็จแล้วก็จะใช้คอนยักกี้ค่ะ แล้วก็ใช้เห็ดชิตาเกะ เห็ดหอม แล้วก็เนื้อสัตว์ก็จะเป็นเนื้อไก่ส่วนสะโพกค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นเครื่องปรุงพื้นฐานก็คือว่า โชยุ แล้วก็ มิริน แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็ใส่น้ำไปด้วย ค่ะ เครื่องปรุงก็มีเท่านี้ค่ะ ผักทุกอย่างนะคะ แล้วก็เนื้อไก่ทุกอย่างก็จะหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ อย่างเนื้อไก่ก็จะหั่นเป็นชิ้นประมาณแค่นี้พอทานได้ พอดีคำ เดี๋ยวเราจะมาหั่นผักกันนะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็จะแบ่งครึ่ง แล้วก็หั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำค่ะ จะแข็งค่ะรากบัว แล้วก็เวลาตัดเป็นเฉียงๆค่ะ เพราะว่าเพื่อทุกอย่างผักทุกอย่างจะตัดเป็นเฉียงหมดเลย เพื่อให้ น้ำซอสนะคะ เขาเข้าไปได้ง่าย รสชาติก็จะได้เข้าไปข้างในผักได้ง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่น้ำนะคะ เพื่อให้ยางที่ติดอยู่ในรากบัวเขาออกไปค่ะ ก็แช่น้ำรอไว้นะคะ แครอทเราก็จะปอกเปลือกเหมือนกันนะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ หั่นเหมือนเดิมค่ะ หั่นเป็นแบบเฉียงๆ การหั่นเฉียงเนี่ย ซอสเข้าไปได้ง่าย และเวลาใช้ตะเกียบ คนญี่ปุ่นทานแบบตะเกียบใช่ไหมคะ ก็จะใช้ตะเกียบจับได้ง่ายด้วยค่ะ ส่วนคอนยากุ คอนยักกี้นะคะ ก็ เหมือนกันค่ะ แบ่งเป็นขนาดชิ้นพอดีคำ แล้วก็ตัดแบบเฉียงๆ บางคนก็นิยมใช้ช้อน เขาตัดง่ายนะคะ ใช้ช้อนตัดก็ได้ แบบนี้ ส่วนเห็ดชิตาเกะก็เหมือนกันค่ะ หั่นไว้ ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำนะคะ เปิดแก๊สค่ะ ไฟปานกลาง แล้วก็ใช้น้ำมันประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะพอน้ำมันเริ่มร้อน คอยน้ำมันร้อน น้ำมันร้อนเราก็จะใส่ไก่ลงไปผัด ก็เราจะผัดไก่จน หนังไก่เริ่มเหลืองกรอบนะคะ ก็เราจะ ย่างจนไก่ หนังไก่เขาจะเหลืองกรอบ พอเนื้อไก่เริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ ผักก็เนี่ยแครอท คอนยักกี้ ใส่ไปหมดเลยค่ะทุกอย่าง ชิตาเกะ พอใส่ผักไปแล้วนะคะ ก็ คนเบาๆค่ะ ใช้ตะเกียบก็ได้นะคะ คือพยายามให้น้ำมันกับ ผักเนี่ย น้ำมันเขาเคลือบผักให้ดี ค่ะ พอน้ำมันกับผักเขาเข้ากันดีแล้วก็เราจะใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปค่ะ น้ำตาล ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ เราจะใช้ แผ่นซับน้ำมัน ปิดลงไปค่ะ เพื่อซับน้ำมันส่วนเกิน แล้วก็เพื่อให้ น้ำซอสเนี่ยเข้าไปในผักกับเนื้อได้ดีด้วยค่ะ ก็ต้มไปอีกประมาณ 10 นาทีค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ครบเวลา 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเปิดฝาออกมาดูค่ะ ในกระดาษซับมัน เราก็จะเห็นว่าปริมาณน้ำมันเพียบเลยนะคะ แล้วก็เช็คดูว่าสุกดีไหม ถ้าเขานิ่มดีแล้วก็โอเคค่ะ ลองใช้ตะเกียบจับๆกดๆดู ก็โอเคแล้วค่ะ ก็ต่อไปเราก็จะใส่ โชยุลงไปค่ะ ราดไปทั่ว ต้มต่อไปอีกสักประมาณ 1 นาทีก็เป็นอันเสร็จค่ะ พอใส่โชยุไปแล้วนะคะ ก็ ลองคนผสมให้ทั่ว ค่อยๆคนนะคะ ให้น้ำ เขาเข้าผสมให้ทั่วกัน ตักน้ำราดๆอย่างเงี้ยค่ะ เรายังไม่ทานนะคะ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะคะ คือหม้ออันนี้ค่ะ หม้อเขาเรียกสจวบเนี่ย เขาก็จะทำให้สุกมากยิ่งขึ้น ถ้าเราปิดฝาทิ้งไว้ความร้อนเขาก็จะทำให้เนื้อสัตว์แล้วก็ผักสุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ รสชาติของอาหารก็จะซึมเข้าไปของซอสนะคะ ก็จะซึมเข้าไปในเนื้อสัตว์ แล้วก็ผักได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ปิดฝาค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะ เราจะเติมถั่วลันเตาเข้าไปนะคะ เพื่อให้เพิ่มสีเขียวให้กับนิโมโนนะคะ หรือว่าตุ๋นผักแบบญี่ปุ่นนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ ฝากกดไลค์และแชร์หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ